มีร้านไอศกรีมแห่งใหม่เปิดที่แถวบ้านของแมท เขาไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบ คนค่อนข้างแน่น เพราะมีการแจกไอศกรีมฟรีให้ลูกค้าคนละหนึ่งลูก แมทพบหญิงสาวสวยชื่อคิตตี้ในแถว เขาตกหลุมรักเธอทันที แต่น่าเสียดายที่เธอแต่งงานแล้ว คุณหาสามีของเธอในหมู่คนเหล่านี้เจอไหม ผู้ชายคนที่สอง เขาเป็นคนเดียวที่ไม่ถือไอศกรีมเลย และคิตตี้กำลังถือไอศกรีมสองอัน หนึ่งอันสำหรับตัวเอง และหนึ่งอันสำหรับสามีของเธอ วันต่อมาแมทลืมตั้งนาฬิกาปลุก และเขาก็ไปทำงานสาย เจ้านายของเขาต้องโกรธมากแน่ แมทอาจถูกไล่ออกได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้เจ้านายไม่มาทำงานนี่นา เขาต้องเดินทางไปทำธุรกิจ แมทเลยสบายใจได้ แต่ทันใดนั้นเจ้านายของเขาก็โทรมา
นายอยู่ไหน นายมีเวลาสิบนาที
แมทตอบ ผมอยู่ที่รถไฟใต้ดินแล้วครับ
ฉันมีอะไรให้นายช่วย โทรหาฉันตอนมาถึงออฟฟิศแล้วนะ
แมทโกหกได้เนียนเลย แต่เขาหลอกให้เจ้านายเชื่อได้ยังไงกัน แมทมีเสียงรถไฟใต้ดินในคอมพิวเตอร์ของเขา เขาเปิดมันตอนที่กำลังคุยโทรศัพท์กับเจ้านาย ฉลาดมาก แมทแวะร้านเบเกอรี่ระหว่างทางไปออฟฟิศ แม่ครัวนำตะแตงสดใหม่มาให้สองถาด ลองดู และพยายามหาความแตกต่างสิบจุดระหว่างทั้งสองถาดนี้ดู พร้อมสำหรับคำตอบหรือยัง นี่ไง แล้วอาหารเช้าสองจานนี้ล่ะ คุณหาจุดที่แตกต่างกันสิบจุดเจอไหม อยู่ตรงนี้ แมทเดินทางมาถึงออฟฟิศแล้ว ไม่นะ มีใครบางคนเปลี่ยนรหัสผ่านคอมพิวเตอร์ที่ทำงาน มันมีเจ็ดหลัก แมทส่งข้อความหาเพื่อนร่วมงาน และถามเกี่ยวกับรหัสใหม่ เขาตอบกลับมาแบบนี้ คุณช่วยแมทหาคำตอบหน่อยได้ไหมจำนวนนิ้วสื่อถึงตัวเลขในรหัสผ่าน ดังนั้นแมทควรกรอก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม หนึ่ง และ ศูนย์ แมทเป็นนักวาดภาพประกอบ เจ้านายของเขาส่งไฟล์บางไฟล์มาให้ และขอให้เขาแยกภาพและสีออกจากกัน น่าเสียดายที่ layer ทั้งหมดถูกรวมเข้าด้วยกัน คุณมองเห็นวัตถุหกชิ้นในภาพนี้หรือเปล่า อยู่นี่ไง แล้วอันนี้ล่ะ คุณหาวัตถุสิบเอ็ดชิ้นเจอไหม นี่ไง แอชลีย์พี่สาวของแมทกำลังจะแต่งงาน เขามาถึงงานและเธอขอให้เขาถ่ายรูปเธอกับเพื่อนๆให้ แต่มีใครบางคนแกล้งเจ้าสาวในระหว่างที่กำลังถ่ายรูปและทำสีเลอะชุดแสนสวยของเธอ จากการดูที่รูปนี้ คุณเดาได้ไหมว่าใครเป็นคนทำชายคนทางขวา เขามีเชือกอยู่ในมือของเขา และเชือกนั้นมัดอยู่กับถัง แอชลีย์เปลี่ยนชุดและงานแต่งก็ดำเนินไปได้ด้วยดี หลังจากจบพิธี พวกเขาก็จัดงานเลี้ยงกันในร้านอาหาร สถานที่แห่งนี้เป็นที่นิยมมากในหมู่คู่แต่งงานใหม่ แมทพบกับเจ้าสาวสามคนในล็อบบี้ และสังเกตเห็นเจ้าสาวตัวปลอมทันที แล้วคุณล่ะ หญิงสาวคนที่สาม เธอสวมกางเกงยีนและรองเท้าผ้าใบไว้ใต้ชุดของเธอ แถมเธอยังสวมวิกด้วย เธอแค่กำลังสวมชุดคอสตูมเท่านั้นแน่ๆ งานเลี้ยงอาหารค่ำเริ่มขึ้น บริกรเสิร์ฟอาหารจานแรก แต่ทันใดนั้นไฟก็ดับลงเป็นเวลา สิบห้า วินาที เมื่อไฟกลับมาอีกครั้ง แมทก็พบว่านาฬิกาสีทองของเขาหายไปแล้ว เขาถามผู้ต้องสงสัยสี่คน คาเรนพูดว่า ฉันกำลังกินเค้กแต่งงานตอนที่ไฟดับ มันอร่อยมาก นิกพูดว่า ฉันคุยโทรศัพท์อยู่กับปู่ พอไฟดับฉันก็คุยต่อ เดวิดพูดว่า ฉันกำลังล้างมือในห้องน้ำ และสเตลล่ากล่าวว่า ฉันกำลังถ่ายรูปอาหารเพื่อลงอินสตาแกรม อาหารท้องถิ่นนั้นเลิศหรูมาก ใครโกหก คาเรน เธอบอกว่าเธอกำลังกินเค้ก แต่ลองดูที่เค้กแต่งงานสิ ยังไม่มีใครตัดมันเลย งานเลี้ยงอาหารค่ำเพิ่งเริ่มเองนะ มันบังเอิญมากที่แมทได้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดคริสต์มาสกับแฟนเก่าของเขาสามคน พวกเขาไปที่สกีรีสอร์ทสุดหรูใน阿拉สก้า เป็นวันแรกของการพักผ่อนตอนที่แมทถูกวางยาพิษในห้องนอนของเขา ตำรวจสอบปากคำอดีตแฟนสาวของเขา ผู้หญิงทั้งสามคนไม่ได้อยู่ในที่พักวันนั้น และแมทก็งีบหลับอยู่ในโรงแรม เมแกนพูดว่า ฉันไปช้อปปิ้งทั้งวัน โลล่าพูดว่า ฉันไปที่ชายหาดเพื่ออาบแดดและว่ายน้ำเมื่อฉันกลับมาก็พบแมทหมดสติ และโซฟีกล่าวว่า ฉันไปร้านกาแฟแถวบ้านเพื่อเขียนนิยาย ไม่มีใครอยากเข้าร่วมกับฉัน ใครโกหก โลล่า นี่มันคริสต์มาสนะ 阿拉สก้าจะต้องหนาวมากแน่ๆ เธอว่ายน้ำและออกไปอาบแดดไม่ได้หรอก ในที่สุดแมทก็รู้สึกดีขึ้นและออกจากโรงพยาบาล เขากลับมาที่รีสอร์ทสกีและมองออกไปที่ภูเขา มีอะไรแปลกๆไหม ชายคนนี้กำลังเล่นสโนว์บอร์ด เขาไม่ต้องใช้ไม้ค้ำสกี หลังจากทริปเดินทางไป阿拉สกา แมทก็ได้งานใหม่ในนิวออร์ลีน เขาเจออพาร์ตเมนต์ดีๆและย้ายเข้าไปอยู่ เพื่อนบ้านสามคนมาเคาะประตูเขาเพื่อต้อนรับเพื่อนบ้านใหม่ หนึ่งในสาวๆเหล่านี้เป็นแม่มดตัวจริง คุณรู้ไหมว่าคนไหนกัน หญิงสาวคนแรกเอาเค้กมา มันดูดีอยู่นะ หญิงสาวคนที่เอาต้นไม้มาให้ นั่นก็ดูดีอยู่เหมือนกัน แต่หญิงสาวคนที่สองเอาตะกร้าอาหารมาให้ แต่มีงูเป็นของแถมมาให้ด้วยนี่สิ แมทตื่นขึ้นมาในเขาวงกตตอนกลางดึก หนทางเดียวที่จะออกจากที่นี่ได้คือการเดินผ่านเขาวงกตนี้ แต่น่าเสียดายที่มีสัตว์อันตรายสี่ตัวรอเขาอยู่ระหว่างทาง ตัวแรกคือเมดูซ่าที่ทำให้ทุกคนที่เธอเห็นกลายเป็นหิน ตัวที่สองคือมนุษย์หมาป่า มันเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ดังนั้นเขาจึงหิวมาก สิ่งมีชีวิตตัวที่สามคือกอบลินต้นไม้ มันสามารถจับคนได้ด้วยกิ่งไม้ที่แข็งแรง และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหนีจากมัน และสุดท้ายมีไซเรนที่สามารถใช้การร้องเพลงของเธอเพื่อให้คุณทำทุกอย่างที่เธอต้องการ โชคดีที่แมทมียาวิเศษสี่ชนิดที่อาจจะเป็นประโยชน์ได้ แต่ยาแต่ละชนิดมีผล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น หากคุณสาดยาขวดแรกใส่ใครพวกเขาจะเงียบ ยาขวดที่สองจะทำให้สิ่งมีชีวิตใดๆอ่อนแอมาก ยาขวดที่สามจะเปลี่ยนทุกคนให้เป็นมังสวิรัติ และยาขวดที่สี่ทำให้ตาบอด คุณสามารถช่วยแมทใช้ยาให้กับสิ่งมีชีวิตอย่างถูกต้องได้ไหม แมทควรใช้ยาทำให้เงียบกับไซเรน ใช้ยาทำให้ตาบอดกับเมดูซ่า เปลี่ยนมนุษย์หมาป่าให้กลายเป็นมังสวิรัติ และยาทำให้อ่อนแอกับกอบลินต้นไม้ วันถัดมาแมทได้รับไปรษณีย์ มีโน้ตซ่อนอยู่ในใบหน้านี้ คุณถอดข้อความได้ไหม ใบหน้านี้ถูกสร้างขึ้นจากคำว่า liar คนโกหก แมทซื้อทัวร์เพื่อชมสถานที่ของรัฐ เขางีบหลับบนรถไฟ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ตื่นขึ้นมาและพบว่าแท็บเล็ตของเขาหายไป แมทสอบปากคำนักท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงสี่คน เลียมพูดว่า โทษทีนะ ฉันกำลังฟังเพลงในขณะที่ฉันหลับตา ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ วิลโลพูดว่า ฉันคิดว่าเป็นฝีมือของโรนัลด์ เขาน่าสงสัยมาก ทำไมเขาถึงต้องใช้ gadget มากมายในการเดินทางด้วย โรนัลด์พูดว่า ฉันมี gadget เยอะมาก ฉันไม่ต้องการแท็บเล็ตเครื่องเก่าที่ล้าสมัยของคุณ แมรี่พูดว่า ขอโทษนะ ฉันกำลังหลับอยู่ คุณสามารถหาขโมยเจอไหม แมรี่ เธอซ่อนแท็บเล็ตของแมทเอาไว้ในหนังสือนิตยสาร แมทไปที่รถเสบียง ที่นั้นเขาเห็นนักท่องเที่ยวสี่คนพูดภาษาที่ไม่รู้จัก แมทจึงไม่เข้าใจพวกเขา แต่ถึงกระนั้น เขาก็สังเกตเห็นแฟนหนุ่มของผู้หญิงคนนี้ได้ทันที คุณเห็นเขาได้ไหม ชายคนที่สองเขามีรอยสักเหมือนกันที่คอ แมทตื่นขึ้นมาโดยถูกขังเอาไว้ในบ้านร้างเขาพบประตูสามบานแต่มีเพียงหนึ่งในนั้นเท่านั้นที่จะนำไปสู่อิสรภาพและเขาก็มีโอกาสเปิดมันได้เพียงครั้งเดียวมีเสือหิวโหยรออยู่ที่หลังประตูแรกมีกองไฟขนาดใหญ่อยู่ที่หลังประตูบานที่สองและมีมนุษย์หมาป่าซ่อนตัวอยู่หลังประตูบานที่สามแมทจะหนีไปได้ยังไง เขาควรรอจนกว่าไฟจะดับลง